สวัสดีครับแหมวันนี้ก็มีเหตุก็เลยมาโอ้โฮ
สิบสองชั่วโมงสุดท้ายนาฬิกาทรายจับเวลารีบใช้คูปองส่วนลดวันนี้เท่านั้นก่อนคูปองหมดอายุชอบเลย
โอ้โฮ วันนี้ เก้า เดือน เก้า หลายคนก็ Shopee Lazada แต่ของผมเอง Google แจ้งเตือนว่าวันนี้ Android สิบเอ็ด ออกก็เลยมาถามว่าอ่า
หมอคอมรีวิว
ให้กับตระกูล Pixel และอีกหลาย ๆ ตระกูลก่อนนะจ๊ะ ก็เลยจะลองมาอัปเดตกันอ่ะ
ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีกำลังตรวจหาอัปเดต อัปเดตขนาดเป็น หนึ่งจุดสามสาม จิกะไบต์
เขาบอกว่าตอนนี้ Android สิบเอ็ด มาแล้ว แต่มากับบางเครื่องของผมจะเป็นหน่วยกล้าตายลงก่อนนะครับ
Introducing Android eleven Powerful Device Control One Easy Ways to Manage Conversation when your privacy. Your device will be updated to Android eleven. Learn more at Android eleven. New features include improved device และ Media Control Manage your conversation in one place built-in screen recording more privacy control Downloading update over mobile network or while roaming may cause additional charges.
โอ้โหพูดซะเยอะเชียร์
และเพื่อเปิดใช้งานแตะค้างไว้เพื่อกดดาว
พูดซะเยอะเชียร์นะครับ
ใช้งานได้ใช้เลื่อนขึ้นด้านบนและไปทางขวา
เขาบอกว่าไอ้ Android สิบเอ็ด ไม่ใช่ Android สิบเอ็ด เนี่ย ที่จะเพิ่มแน่ ๆ คือการบันทึกภาพหน้าจอหรือการบันทึกเป็นวิดีโอเนี่ย จะถูก bundle มาอยู่ใน Android สิบเอ็ด ด้วย แล้วก็อีกหลากหลายฟีเจอร์ที่จะเพิ่มมา ผมใช้ Pixel สาม เอ ตอนนี้ขนาดเป็น
อัปเดตขนาดเป็น หนึ่งจุดสามสาม จิกะไบต์
หนึ่งจุดสามสาม กิกะไบต์ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ
รีตัดตอนนี้ปุ่ม
ผมจะกด Restart เลยนะครับอ่า
และเพื่อเปิดใช้งาน
ปึ๊บ
กำลังติดตั้งการอัปเดตระบบกำ
แล้วก็ไปแล้ว คราวนี้ก็เดี๋ยวอัปเดตกลับมาแล้ว ผมลองใช้นิดนึงแล้วจะเป็นยังไงค่อยมาตามกันนะครับ โอเคครับผมกลับมาแล้วนะครับผม อัปเดตกันเรียบร้อยแล้ว อ่า ของผมก็ชาร์จกันมาเต็ม แล้วก็ต่อ Wi-Fi ก็เลยอัปเดตอย่างรวดเร็วนะครับ
ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว สิบสองนาฬิกาห้าสิบสองนาทีพิกเซลเงินเชอเป๋าตังหน้าจอหลักสองจากสาม
อ่า ก็พอดีไปทานคงทานข้าวแล้วก็ทดสอบกันมาด้วย ในเบื้องต้นก็ยังมีบั๊กเล็กๆน้อยๆนะครับที่เจอ ตอนนี้ก็อัปเดตเป็น TalkBack เวอร์ชันเก้า เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เพิ่มมาไม่ว่าจะเป็น notification แบบ Bubble นะครับ อ่า แล้วก็รวมถึงการบันทึก อ่า หน้าจอแบบวิดีโอก็ได้ลองแล้ว แล้วก็ อ่า การใช้งาน TalkBack โดยทั่วไป
Action Black
อ่า
เป๋าตังซัมทัชมิทูสปีเกอร์
ผมรู้สึกว่า อืม การทำงานกับ Pixel สาม เอ ของผมเนี่ย มันอืดลงกระติ้วหนึ่ง แหม่ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน เขาก็อัปเดต TalkBack แปด เป็น TalkBack เก้า ก็ใช้งานตามปกติได้เลยเนาะ อ่า โอเคครับผม การใช้ Gesture ว่าจะมี สาม ปุ่มด้านล่าง สอง ปุ่มด้านล่าง หรือจะใช้ Gesture อ่า ถ้าเราเปิด TalkBack ก็ สอง นิ้วรูดขึ้นเป็นปุ่ม Home ก็ยังใช้ได้นะครับผม ปกติกับ Android สิบเอ็ด อ่า โอเค ไปดูใน
ค้นหา
อ่า เดี๋ยวไหนที่ไหนดีเนาะโทรศัพท์ปุ๊บ
โทรศัพท์
อ่าเข้าโทรศัพท์นะ
โทรศัพท์ค้นหารายชื่อติดต่อและสถานที่ช่องแก้ไขแสดงรายการที่เลือกถึงเก้าจากสอง
อ่าอันนี้อาจจะเห็นชัดไม่ชัดเนาะ
เลือกแล้วรายชื่อติดล่าสุดรายการปุ่มกดปุ่ม
อ่า ปุ่มกดดูปุ๊บอ่า
เลือกแล้วช่องลบสหนึ่งสอง A B C
อ่า เลขก็ยังอ่านแอป แอปพลิเคชันโทรศัพท์นะครับผม
สามเว็บสาม
อ่า แต่อันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันมือถือแต่ละยี่ห้อว่าใช้แอปโทรศัพท์อะไร
แสดงรายการที่เลือกถึงหกจากหก
อันนี้ก็ผ่านไป อ่า อันนี้ผมโฮมออกมาก่อนปุ๊บ
หน้าจอหลักสองจากสามโทรศัพท์
อ่า การใช้ อ่า ในส่วนของ ฟีเจอร์ทั่วๆไปเนี่ยเท่าที่ลองดูใช้ลงใช้ ไลน์ ใช้ Facebook ก็ยังไม่ได้ลองเยอะนะก็ก็ใช้งานได้รวมถึงตัวที่สำคัญสุดเลยอ่ะอ่า
รายชื่อแอป TAB สอง read
อ่า นี่อ่า Tap to Read นี่นะผมหลุดไปแล้ว
TAB สอง read อยู่ในตารางกริดสิบ
นี่
เจ็ดแถว
Tap to Read
ห้าคอลัมน์แสดงรายการที่ หกสิบเอ็ดถึงแปดสิบเอ็ดจากแปดสิบเอ็ด
จะใช้กับ Android สิบเอ็ด ได้ไหมปึ๊บอ่านี่ครับ
TAB สอง read
ไปฟังวิทยุ ที เอ บี Radio ดีกว่า
ชั้นหนังสือวิทยุ TAB สามจากสี่อยู่ในรายชื่อ
อ่า ผมลองแล้ว
สี่รายการ
อ่า ชั้นวางหนังสือห้องสมุดออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปได้ลองที่วิทยุดีกว่าปึ๊บ
เล่นสิ
คุณอายะจึง
วิทยุ
อ่า
ยังไม่ได้จ่ายค่าเช่าร้านที่นิชิคาวะงุจิ
โอเค ปึ๊บอ่า home ออกมา
สองจากสามรับคำแนะนำจากแผนที่อนุญาต
อ้อออ ปึ๊บเดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตปึ๊บ
แอปล่าสุดโทรศัพท์
สวัสดีตอนบ่ายค่ะ
กูเกิล ล้างทั้งหมดปุ่ม
อ่ากดล้างทั้งหมดก่อน
หน้าจอหลักสองจากสามโฟลเดอร์เกมสอง item
จะได้ปิดในส่วนตรงนี้นะครับก็ Tap to Read ไม่ต้องกังวลใช้งานได้อย่างแน่นอนนะครับบน Android เวอร์ชันสิบเอ็ด ผมลองแล้วณตอนนี้นะครับผมกับเวอร์ชันที่ผมอัปเดต เก้า เดือน เก้า สองพันยี่สิบ อ่าอีกฟีเจอร์หนึ่งต้องไปดึงออกมาอยู่ในการแจ้งเตือนปุ๊บ
หน้าต่างแจ้งเตือนสิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที
แล้วก็เข้าที่การตั้งค่าด่วนรูดลงมาปั๊บ
การตั้งค่าด่วน
อ่าเข้าการตั้งค่าด่วนนะครับก็คือเหมือนกับเราเข้าการแจ้งเตือนแล้วก็สองนิ้วรูดลงอีกครั้งหนึ่งหรือถ้าเพื่อนๆที่ไม่ได้เปิด Talkback ก็รูดลงยาวๆเนาะก็เข้าการตั้งตั้งค่าด่วนซึ่งจะมีฟีเจอร์ใหม่ขึ้นมาแต่ว่าต้องไปดึงออกมานะของผมดึงออกมาแล้ว
สัญญาณยุบแล้ว
อ่า
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เปิดสัญปิดบลูปิดห้าปิดไฟฉาย
จะมีเมน
สวิตช์ปิดหมุนหน้าจออัตโนมัติสวิตช์
ู อ่าเมนูทั่วไปพวกนี้ Wi-Fi Bluetooth หมุนหน้าจอไฟฉงไฟฉายก็เป็นเมนูตามปกติ
ปิดบันทึกหน้าจอเริ่มสวิตช์
อ่านี่ครับ มีเมนูบันทึกหน้าจอซึ่งถูก bundle มาไว้ใน Android สิบเอ็ด เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปบันทึกนะอ่าปุ๊บ
โปรแกรมอัดหน้าจอเริ่มบันทึกเลยไหม
อ่าโปรแกรมอัดหน้าจอเริ่มบันทึกเลยไหมเนี่ย
ขณะบันทึกระบบ Android อาจบันทึกข้อมูลที่ละเอียดอ่อนที่ปรากฏบนหน้าจอหรือเล่นในอุปกรณ์ได้ซึ่งรวมถึงรหัสผ่านข้อมูลการชำระเงินรูปภาพข้อความและเสียง
เขาก็บอกไว้ด้วยเหมือนเป็นความปลอดภัยให้คุณรู้ว่ามีความเป็นส่วนตัวอยู่นะครับเรื่องรหัสผ่านเรื่องรายละเอียดต่างๆของคุณ
รายการแบบเลื่อนลงบันทึกเสียงไมโครโฟน
ถ้าคุณ อ่าบันทึกเสียงไมโครโฟนไหมก็คือเราพูดไปด้วยแล้วก็อัดหน้าจอไปด้วย
ปิดบันทึกเสียงสวิตช์
อ่าเนี่ยเขาปิดไว้อยู่เราถ้าอยากบันทึกเสียงก็เปิด
เปิด
อ่าเดี๋ยวผมจะปัดขวาต่อ
ปิดแสดงการแตะบนหน้าจอสวิตช์
อ่าแสดงการแตะบนหน้าจอเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนเมาส์นะครับผม
ยกเลิกปุ่ม
อ่านี่ครับปิดอยู่อ่าผมเปิดไว้ก็ได้อ่า
ปิดแสดงการแตะบนหน้าจอเปิด ยกเลิกปุ่มเริ่มปุ่ม
แล้วก็ปัดไปที่ปุ่มเริ่มแล้วเราก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ
สามพิกเซลเลนเชอร์สองหน้าจอหลักสองจากสาม
อ่าเขาจะมีนับด้วยครับ หนึ่งอ่านี่ครับโอ้มีอะไรเข้ามาอีกแล้วการแจ้งเตือนอ่าสวัสดีครับนี่คือการทดสอบนะครับอาจจะตรงนี้บันทึกหน้าจอให้เห็นเลยอ่ะเราลองเข้าไปที่แอป
นี้
อ่า
ลาซาด้ามีการแจ้งเตือนหนึ่งรายการ
Lazada Lazada เนี่ยครับ Lazada ปุ๊บเข้าไปที่ Lazada ตอนนี้วันที่เก้าเดือนเก้าเนาะอ่าอันนี้เอา home ออกมาก่อนอ่าสมมุติว่าเข้า Lazada
โฟลเดอร์เกมสอง item
อ่าอันนี้มีโฟลเดอร์เกมด้วย
สปีด
Speed Test
มีทูสปีเกอร์
อ่า
สปีด
ลอง Speed Test มาอ่าอย่าเลย
มีทูสปีเกอร์
เดี๋ยวอ่าอันนี้เป็นแอปอีกแอปหนึ่ง
ซับทัช
เนี่ยอ่าอันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันคุมลำโพง Bose Soundtouch เนาะก็อันเนี้ยผมก็อัดหน้าจอไปด้วยคุณสามารถทำสื่อได้โดยไม่ต้องติดตั้งแอปพลิเคชันเสริมนะครับสำหรับ Android สิบเอ็ด ก็จะถูก bundle มาไว้ในตัว Android สิบเอ็ด เลยเดี๋ยวในส่วนของตรงนี้ที่คุณเห็นหน้าจอ ที่เรามีการปัดแบบเนี้ย
เป๋าตัง
เป๋าตังเนี่ยแอปของกรุงไทยช่วงนี้เที่ยวเที่ยวไทยเนาะก็ใช้บริการกันลดกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอ่าพวกเนี้ยเราสามารถทำสื่อได้ง่ายๆ ทุกคนที่อัปเดต Android สิบเอ็ด ก็คงจะได้ใช้กันหวังว่าทุกๆทางทุกๆค่ายก็จะมีฟีเจอร์นี้เข้าไปใช้งานง่ายๆเหมือนกัน วิธียังไงก็ตามครับ เท่าที่ test ทดสอบ Android สิบเอ็ด ก็พอที่จะใช้งานได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวผมก็จะมาบอกกล่าวเล่าให้ฟัง อันนี้เหมือนกับเป็น first impression นะครับ การพบกันครั้งแรกกับ Android สิบเอ็ด กับนายหมอคอมอัปเดตเพิ่งอัปเดตวันนี้ แต่ใครที่ใช้ แบรนด์อื่นๆ ก็อาจจะต้องรอสักระยะหนึ่งว่าทางค่ายของคุณจะให้อัปเดตเมื่อไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Samsung Oppo Realme Vivo Oppo เออเริ่มเริ่มวนเนาะก็มีหลายๆค่ายแล้วกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะต่อจากที่ผมลาไปเนี่ย ผมก็จะเปิดในส่วนของการบันทึกหน้าจอตรงนี้ให้ฟังว่าคุณภาพออกมาเป็นยังไง การหน้าจอออกมาภาพภาพคมชัดแค่ไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผมอ่านี่ครับ <laughs> โอ้มีอะไรเข้ามาอีกแล้วการแจ้งเตือนอ่าสวัสดีครับ นี่คือการทดสอบนะครับ อาจจะตรงนี้บันทึกหน้าจอให้เห็นเลยอ่ะเราลองเข้าไปที่แอป
มี
อ่า
ลาซาด้ามีการแจ้งเตือนหนึ่งรายการ
Lazada Lazada เนี่ยครับ Lazada ปุ๊บเข้าไปที่ Lazada ตอนนี้วันที่ เก้า เดือน เก้า เนาะอ่าอันนี้เอา home ออกมาก่อนอ่าสมมุติว่าเข้า Lazada
โฟลเดอร์เกมสอง item
อ่าอันนี้มีโฟลเดอร์เกมด้วย
Speed Test
Speed Test
มิทู speaker
อ่า
Speed Test
ลอง Speed Test มาอ่าอย่าเลย
มิทู speaker
เดี๋ยวอ่าอันนี้เป็นแอปอีกแอปหนึ่ง
Sound Touch
เนี่ยอ่าอันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันคุมลำโพง Bose Soundtouch เนาะก็อันเนี้ยผมก็อัดหน้าจอไปด้วยคุณสามารถทำสื่อได้โดยไม่ต้องติดตั้งแอปพลิเคชันเสริมนะครับสำหรับ Android สิบเอ็ด ก็จะถูก bundle มาไว้ในตัว Android สิบเอ็ด เลย เดี๋ยวในส่วนของตรงนี้ที่คุณเห็นหน้าจอที่เรามีการปัดแบบเนี้ย
เป๋าตัง
เป๋าตังเนี่ยแอปของกรุงไทยช่วงนี้เที่ยวเที่ยวไทยเนาะก็ใช้บริการกันลดกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอ่าพวกเนี้ยเราสามารถทำสื่อได้ง่ายๆ ทุกคนที่อัปเดต Android สิบเอ็ด ก็คงจะได้ใช้กันหวังว่าทุกๆทางทุกๆค่ายก็จะมีฟีเจอร์นี้เข้าไปใช้งานง่ายๆเหมือนกัน วิธีการ